เอาละค่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rags to Riches กับเรากันอีกเช่นเคย ก่อนหน้านี้นะคะ คู่นี้เขาก็ได้แต่งงานกันแล้วก็มีเบบีมาเป็นแบบโซ่ทองคล้องใจอยู่หนึ่งคน ซึ่งในตอนนี้น้องก็เติบโตแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราก็เปย์ของเล่นสุดฤทธิ์เลยนะคะ ที่เอาออกมาวางไว้ข้างนอกบ้าน เพราะว่าอยากจะให้น้องเขาออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านนะ มันจะได้แบบว่าได้รับแสงแดดนะคะ ดูแบบสดใส ไม่อยากจะให้อุดอู้อยู่ในบ้านก็เลยเอาของเล่นมาวางเอาไว้นอกบ้านแบบนี้เลย แถมเราก็ทำการตกแต่งห้องเอาไว้ให้ใหม่แล้วด้วยเรียบร้อยนะ เพราะว่าวัยที่มันโตขึ้นมันก็ต้องการห้องที่ดูแบบสมวัยมากเพิ่มขึ้นนะ ก็จะมีของใช้เป็นคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีเตียงอันใหม่นะคะ ที่เหมาะสมกับวัยของเขา แล้วใดๆก็คือลูกชายของเราโตมาได้แบบมีคุณภาพมาก หน้าตาดี แล้วก็มีปานที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่อยากเอาออก ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะ ที่ใครเห็นก็จะต้องจำได้ ในแต่ละวันนะคะ เราก็จะหากิจกรรมให้ลูกชายของเราเนี่ยได้ทำการเพิ่มทักษะต่างๆ บางวันก็อาจจะให้วาดรูป บางวันก็อาจจะฝึกทักษะให้เป็นนักเคมีตัวน้อย หรือไม่ก็แค่ทำการพักผ่อนสบายๆนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องมีความแบบยืดหยุ่นจะให้ไปฝึกฝนอย่างเดียวก็คงไม่ได้นะคะ เด็กวัยนี้ก็ต้องมีการแบบเออ มีลงมีเล่นบ้างอะไรบ้างนะคะ เราก็แบ่งๆกันไป ส่วนคุณพ่อนะคะ ตอนนี้พอลูกโตแล้วปุ๊บ ก็น่าจะได้มีโอกาสกลับไปทำอาชีพที่รักแล้วล่ะ ก็คือไปพงไปผับไปบาร์ไง เออ ไปทำการเป็นหน้าที่ดีเจสุดหล่อกลับคืนสู่วงการแล้วครับผม ก็หวังว่าคุณนาโอมิจะเข้าใจที่เรากลับไปทำงานแล้วต้องเจอสาวๆมากเพิ่มขึ้น ว่าแล้วก็หาอะไรให้คุณนาโอมิทำซะหน่อยละกันจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน ก่อนหน้านี้ยังมีเลี้ยงลูกนะคะ ตอนนี้ลูกโตแล้วไง ว่างจัดๆก็อะมาดูแลสวนอะไรอย่างนี้นิดหน่อยก็แล้วกัน มาลองชุดกันหน่อยดีกว่านะคะ เพราะว่าคืนนี้เราจะกลับไปเฉิดฉายอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้ไปมาโคตรนานเลยนะคะ ทุกคนการเป็นดีเจอ่ะ เออ คือแบบนานมากที่ห่างหายจากวงการนี้นะ ก็เลยอะมาลองดูนิดนึงว่าวันนี้เราจะใส่ชุดไหนกันดี คำถามก็คือส่องกระจกแบบใด ไม่ได้เห็นตัวเองเลยอะน่ะ แต่งตัวเสร็จเราก็จะไปที่คลับเลยนะคะ ทุกคนก็คือเป็นการแบบหวนคืนสู่วงการแบบสุดๆนะ นี่ถึงแล้วนะคะ สถานที่เก่าที่คุ้นเคย โอ้โห เป็นสถานที่ที่แบบว่าเป็นที่ชื่นชอบนะคะ แม้แต่ผีก็ยังมาเลยอะ คิดดูเอาละกัน หลังจากที่ลองชุดมาอย่างยาวนานนะคะ ก็ได้ชุดนี้มานะคะ เป็นชุดที่แบบดำตั้งแต่หัวจรดเท้าไปเลย โคตรเท่อะครับ น้อนๆ คุณดารานี่ออกสเต็ปดีๆนะคะ โอ้โห นักเต้นเท้าไฟป้านี่ คือแบบเจ้าแม่ปาร์ตี้ตัวยง โอ้โห ดูชิคกี้ดาวมากนะคะ พูดเลยไม่ต้องส่งสายตาให้กันครับผม พอดีว่าผมมีภรรยาแล้วก็มีลูกชายแล้วไม่สนใจใครทั้งนั้น ดูอู๋คุณดาร่าพยายามชวนคุยนะแต่ว่าทำเป็นไม่ได้ยินแล้วกัน <laughs> ทำเป็นแบบหูทวนลมไปแล้วกันแบบเพลงมันดังอะครับ เฮ้ยคุณพริกแกงโอ้โหเจริญอาหารขึ้นปะคะเนี่ยดูเหมือนว่าจะอวบๆขึ้นนะแต่ว่าก็ยังสวยอยู่ดีโอ้โหดู <laughs> เป็นการเต้นที่ดูแบบ แปลกๆที่สุดละ <laughs> เต้นแบบอารมณ์ไม่ดีนะคะเป็นการเต้นแบบใหม่ พอได้เวลาเลิกงานก็เหมือนเดิมนะคะมาทำการมาดื่มมาดริ้งย้อมใจก่อนที่จะกลับบ้านกันนิดนึงนะจะได้นอนหลับสบาย และตอนนี้ก็เช้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะได้เวลาไปใส่บาตร <laughs> กลับบ้านดีกว่านะคะกลับบ้านเป็นเวลาประมาณหกโมงเราออกจากบ้านมาถึงนี่ประมาณแบบว่า ห้าทุ่มเที่ยงคืนได้เลยนะคะ แค่ได้กลับคืนสู่วงการก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะเป็นสิ่งที่คุณเลเขารักไงเออก็เลยรู้สึกว่าชอบทำทำแล้วมีความสุขก็กลับมาทำซะหน่อยนะคะแต่ว่าหลังจากนี้เราว่าเราจะไปเน้นในส่วนของลูกชายละเออเพราะว่าอยากจะฝึกให้ได้ skill ดีๆแล้วก็เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งนะคะไปเป็นวัยรุ่นวัยใจ ใกล้ได้เวลาที่ลูกชายของเราจะต้องไปโรงเรียนนะแต่ว่าการไปโรงเรียนของนางเราไม่ได้อยากจะให้ตั้งใจเรียนขนาดนั้นคือตั้งใจแหละแต่ว่าก็อยากจะให้ make friend ด้วยอยากจะให้มีเพื่อนๆด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะให้นางเนี่ยไปทำการแบบรู้จักเพื่อนๆซะหน่อยดีกว่า ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วนะคะทุกคนอุ๊ยวันนี้แต่งตัวดีนะเนี่ยลูกโอ้โหกะว่าจะไป make friend เต็มที่เลยหรือว่าจะไปหาแฟนกันก็ไม่ทราบนะคะแต่ถ้าได้เชื้อพ่อมาก็อาจจะไปหาแฟน โอ้โหคุณแม่รักสวยรักงามแม้กระทั่งตอนนอนกลัวสามีจะแบบว่านอกใจมั้งโอ้โหรักสวยรักงามเวอร์เลยค่ะ มาร์กหน้าเก่ง ช่วงนี้คือแบบว่าอากาศดีมากคือแบบแจ่มใสสุดๆนะคะเพราะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะมันแบบเป็นเวลาที่ดีแก่การที่จะออกมาวิ่งจ็อกกิ้งสุดๆอากาศดีก็จริงนะคะแต่ว่าคุณนาโอมิอารมณ์ไม่ดี อ้าวหนึ่งวันพันอารมณ์เวอร์อยู่ดีๆก็อารมณ์ดีซะงั้นนะคะแปลว่าการออกกำลังกายช่วยเราได้จริงๆการได้ออกมาวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายรับอากาศบริสุทธิ์ได้พบเจอผู้คนได้มองเห็นธรรมชาตินะมันฮีลใจนะทุกคนเออมันแบบปลอดโปร่งอะไรอย่างนี้แน่ๆเลยนะก็เลยอารมณ์ดีขึ้น ไหนๆก็ออกมาข้างนอกและแวะหาซื้ออะไรทานนิดหน่อยดีกว่านะอุ้ยแค่เห็นคนขายก็แบบเลี้ยวแล้วอะโอ้โหเฟี้ยวเกินนะคะคุณขาจัดมาเลยค่ะง่ำกินแบบไม่รู้สึกผิดอะไรเลยสักนิดนะคะอีกง่ำหนึ่งอุ้ยสองคำหมดเลยเหรอคะสาว โอ้โห น่ากลัวเอ้าแล้วคุณผู้ชายข้างๆหน้าแดงอะไรอะคะเนี่ย แปลกๆละ อ้าวแล้วดูเหมือนว่าวันนี้ลูกชายเราจะได้เพื่อนแล้วจริงๆด้วยนะแล้วก็พาเพื่อนกลับมาบ้านด้วยโอเคตามสบายเลยเด็กๆตามสบายเลยนะนายของเล่นบ้านเราเพียบอยากเล่นอะไรเล่นเลยอยากว่ายน้ำก็เชิญเลยแต่ว่าระวังจมน้ำนะเราไม่อยากให้มีคนตายในบ้านเรา แต่คิดว่าไม่น่าจะต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าคุณนาโอมิก็คือมาคุมสถานการณ์อยู่ตรงนี้คอยดูว่าเด็กๆเล่นกันเป็นยังไงบ้างนะ แต่ว่าอันนี้คือสาบานว่าดูอยู่ โอ้โห หน้าตาแบบว่าเหมือนจะหลับเลยนะคะคุณแม่ เราก็จะทำการฝึก skill ให้กับลูกชายของเราให้ได้สักครึ่งหนึ่งหรือว่าเกินครึ่งหนึ่งน่าจะกำลังดีนะ แล้วก็จะได้ให้เขาเนี่ยโตไปเป็นวัยรุ่นแล้วก็ไปเรียน high school กันได้ละ แล้วเดี๋ยวพอลูกชายของเราโตไปเป็นวัยรุ่นนะ ก่อนที่จะโตเราก็จะทำการจัดงานแบบว่าปาร์ตี้วันเกิดในบ้านของเราอีกทีดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าอยากโชว์บ้านจริงๆ อยากจะให้เพื่อนมาบ้านเยอะๆนะคะ ชอบมาก ถึงแม้ว่ามันจะวุ่นวายอะไรก็ตามนะ แต่ว่าก็ชอบอยู่ดีนะคะทุกคน เพราะบรรยากาศเวลาคนเยอะๆเนี่ยคือแบบ feel มันได้ไง และข่าวดีวันนี้ก็คือลูกชายของเราเกรดขึ้นนะคะ กลายเป็น B student ละ เอาจริงไม่ได้คาดหวังให้เป็นแบบว่าต้องเรียนเป็นเกรด A อะไรเลยนะคะทุกคน แต่ว่าดูเหมือนว่าน้องจะมีความสามารถเกรด A คงแบบเป็นแค่น้ำจิ้มแบบเป็นเรื่องขี้ๆไปเลยอะ จะให้รางวัลลูกชายโดยการให้ออกมาเล่นนอกบ้านหนึ่งวันโดยที่ไม่มีแม่ไปยืนเฝ้าเป็นเงาตามตัวนะคะ ปกติก็คือยืนเฝ้าฉ่ำเด็กน่าจะอึดอัดนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือออกมาเล่นเลยลูกตามสบาย เอาจริงๆอันนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆบ้านเราแค่นิดเดียวนะคะ ก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ มองออกมาก็ยังเห็นลูกชายเราอยู่แต่ว่าเหงาอะดิ เล่นคนเดียวเลยอะลูก ไม่มีใครมาเล่นด้วยเลย เด็กแถวนี้ไม่มีเลยหรอครับผม แต่ก็อย่างว่านะแถวนี้มันเป็นศูนย์การค้า มันไม่ใช่แถวบริเวณแบบบ้านคนอะไรมากมาย ก็ไม่ค่อยจะเจอเด็กหรือว่าเจอครอบครัวอะไรสักเท่าไหร่ก็มีแต่เราเนี่ยแหละนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเปย์ลูกชายสุดฤทธิ์ มีของเล่นลูกเราอยู่ได้อะ เอ้า เฉยเลย อยู่ดีๆก็มีเพื่อน โอ้ย สวัสดีนาย ชื่ออะไรหรอ น้องสุดหล่อผิวเข้มคนนี้เขาชื่อว่าน้องเบรกนะคะทุกคน เอาตายแล้วอยู่ดีก็ได้เพื่อนใหม่ หวัดดีนาย บ้านนายอยู่แถวนี้หรอ เราอยู่แถวนี้เองนะ ทำไมเราไม่เคยเห็นนายมาก่อนเลยอะ ดูทรงก็น่าจะเป็นเด็กแถวนี้แหละนะ ดูแบบว่า ชำนาญพื้นที่สุดๆ เหมือนมาเล่นทุกวันอะ แต่เราเพิ่งเคยเห็นนะ เอาจริง ไว้ตายละลูกชายเรา น่าปลาบปลื้มใจนะ อุตส่าห์ให้ออกไปเล่นข้างนอกบ้าน แต่ว่าก็ยังเป็นห่วงการบ้านก็มานั่งทำการบ้านไปอีก โอ้โห ก็คือแบบเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบสุดๆนะ พูดไม่ทันขาดคำ คุณแม่มานั่งเฝ้าอีกแล้วนะคะ โอเค ก็เข้าใจได้ คนเป็นแม่มันก็ต้องห่วงลูกนะ แล้วมันอยู่ใกล้น้ำใกล้ท่า แม่ก็ต้องมานั่งเฝ้าแบบนี้นะ ซึ่งแม่ก็คือต้องเปลี่ยนใส่ชุดบิกินี่บ่อยมาก เพื่อทำการเฝ้าลูก โอ้ตายแล้ว คือทุ่มทุนนะ ตอนนี้ก็ดึกมากนะคะ เข้านอนดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆก็คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไม่โตได้ อันนี้คือแม่สอนมานะ ว่าถ้านอนไม่พอแล้วเดี๋ยวจะไม่โต ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะจริงนะคะ เพราะว่าการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญ และเราก็กำลังคิดว่ามันใกล้จะถึงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะ ก็คิดว่าอยากจะให้ครอบครัวนี้ไปเที่ยว hang out ข้างนอกไปแบบผ่อนคลาย ไปเที่ยวเล่นอะไรกันอย่างนี้นะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี แต่ที่แน่ๆไม่ใช่คลับที่พ่อทำงานแน่นอน แล้วในขณะที่ลูกชายของเราไม่อยู่ก็คือไปโรงเรียนนะก็จะให้มาเติมความหวานกันสักนิดนึงนะคะคุณพ่อคุณแม่มาเล่นจ้ำจี้มะเขือปอแปะกระเทาะหน้าแว่นกันนิดนึงเพราะว่าเหงาเหงาไงคือช่วงนี้คือแบบมีลูกอยู่ก็ไม่กล้าทำอะไรประเจิดประเจ้อนึกออกปะอุ๊ยแล้วลูกมาถึงบ้านแล้วว่าแรงเกินถึงแล้วเหรออ๋อยังนะคะแต่ว่าลูกแจ้งให้ทราบว่าเออวันนี้มีเพื่อนนะคะโอเคเลยชื่ออะไรเพื่อนเพื่อนชื่อแจ็คกี้อุ้ยตายแล้วหน้าตาน่ารักหน้าแบบจิ้มลงจิ้มหลิมอะเอาจริงถ้าลูกเรามีแฟนตั้งแต่ตอนนี้ก็แอบแปลกๆเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็เข้าใจได้ลูกเราหน้าตาดีเราว่าสาวต้องกรี๊ดนะคะลูกชายเราอะเออแต่ว่าคืออยากรู้เหมือนกันว่าในความคิดของทุกคนนะคะเด็กวัยไหนอะคือแบบต้องอายุประมาณเท่าไหร่เวลามีแฟนถึงจะไม่น่าเกลียดเออเพราะว่าอย่างเราคือตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวตอนประมาณป หก <laughs> เริ่มมีความแบบว่าแอบชงแอบชอบเพื่อนละ อุ๊ยตายละลูกชายเราเข้ามานั่งอยู่ในห้องนี้แต่เมื่อไหร่อะกำแพงบ้านเราเก็บเสียงปะเนี่ย <laughs> คือไม่รู้ตัวเลยลูกกลับมาตอนไหนแต่คิดว่าไม่น่าจะได้ยินอะไรแปลกๆหรอกมั้งลูกเออเมื่อกี้พ่อเปิดทีวีเสียงดังไปหน่อย ตอนนี้ skill ของลูกชายของเราคือว่าแบบว่าเลิศมากนะคะทุกคนจากตอนแรกที่คิดว่าจะไม่เต็มแต่ว่าหุยมันไวมากนะคะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอาอีกสักนิดนึงละกันนะคะแล้วก็ไปเที่ยวพอหลังจากไปเที่ยวเราก็ทำการจัดปาร์ตี้พอปาร์ตี้เสร็จปุ๊บเราก็จะให้เขาโตแล้วก็แต่งตัวให้กับเขากันนะคะสำหรับ อี พี นี้ ช่วงนี้อากาศดีนะคะก็เลยมีความคิดว่าถ้าเกิดว่าไปร้านอาหารก็น่าจะเลิศนะคะเพราะก่อนหน้านี้เราไปมันเป็นแบบฤดูหนาวแล้วไปตอนกลางคืนคือมันแบบบรรยากาศคือมันแบบบ่าได้เลยนะแต่ว่าตอนนี้อากาศดีมีดงมีแดดนะคะต้นมงต้นไม้ก็เริ่มจะสวยงามแล้วว่าถ้าไปร้านอาหารที่เราไปประจำก็น่าจะเลิศอยู่ไปร้านอาหารก็ไม่รู้ว่าจะทานอะไรได้ไหมนะเพราะยายคนนี้เป็นแบบว่าแลคโตสฟรีนะคะหาทานยาก อยู่บ้านอย่างน้อยก็มีภรรยาทำอาหารให้ทานนะถึงแม้ว่ารสชาติจะแปลกๆไปบ้างนะคะแต่ก็พอทานได้ไม่ผะอืดผะอม อ้าวดีเจโดนเพื่อนแกล้งมาปะเนี่ยโดนเพื่อนไถหัวเหรอทำไมผมเปลี่ยนไป คือก็ยังดูดีอยู่นะเพราะความหล่อนี้ใครก็ทำร้ายไม่ได้นะแต่ว่าผมมันไม่เหมือนเดิมมาดิเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็แก้ไขได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเรื่องแค่นี้เอง <laughs> เราก็จะให้ลูกทำการฝึก skill ไปนะวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็น่าจะได้ออกไปเที่ยวข้างนอกกันละคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายนะที่เราจะทำการให้เขาฝึก skill คือได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเลยนะไม่เต็มก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็เกือบเต็มอยู่นะทุกคนแล้วเราก็จะไปเที่ยวแล้วหลังจากกลับมาเที่ยวนะคะเราก็จะทำการจัดปาร์ตี้วันเกิดให้กับลูกชายของเราแล้วเขาก็จะได้เติบโตกันเลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลา ก่อนนอนคืนนี้ไม่ขออะไรมากนะคะมาเคลียร์ทรงผมให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนิดนึงละกันนะคะคือแบบทรงเดิมมันดีกว่าทรงนี้ก็น่ารักนะคะแต่ว่าทรงเดิมดีกว่าไง นี่ทรงนี้แหละที่กร้าวใจนะมีความแบบเซตเซตผมแล้วก็ปัดลงมาข้างหน้านิดนึงโคตรจะแบดบอยอะ เดี๋ยวเราให้เขาเข้านอนกันดีกว่านะคะเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้เราอยากจะรีบไปเหมือนแบบไปเที่ยวกันทั้งวันไปเลยนะเริ่มตั้งแต่เช้ากันไปเลย โอ้ my goodness แล้ววันนี้อากาศดีมาก แบบว่าฟ้าเป็นใจสุดๆ โอ้โห โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า คือแบบยังไม่ต้องทานอาหารเช้าไปกินที่ร้านอาหารเลยจบๆ คือปกติเราไปแต่เวลาตอนกลางคืนน่ะนะคะ แบบตอนมืดแล้ว แล้วพนักงานก็คือทำหน้าเป็นตูดอารมณ์ประมาณว่าแบบกูอยากกลับบ้านให้กูกลับบ้านเถอะนะคะ แล้วก็ทำงานได้ไม่ดีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราไปเวลานี้อาจจะ happy ขึ้นนะ เป็นเวลาเปิดร้านไงแบบมี energy อะไรอย่างงี้ แล้วแรงมาก ขอถอนคำพูดที่พูดไปนะว่าบรรยากาศดี เมืองนี้อะไรคะเนี่ย ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเหรอ เมืองอื่นเขาอากาศดีกันหมด คือกะมาแบบว่าบรรยากาศดีเต็มที่เลย แต่ว่าโอ้โหเสียใจอะเออเราหวังว่าพอแบบสักเที่ยงเที่ยงอะแดดมันจะมานะ ตอนนี้อาจจะยังเช้ามากๆอยู่ไง เออ ก็เป็นไปได้ อ้าว เฮ้ย พนักงานเสิร์ฟคนใหม่ไม่ใช่คนเดิม แล้วยังไงอะทำงานได้ดีหรือเปล่า แต่ว่าดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มคัดหน้าตานะ หน้าตาดูดีขึ้น แล้วมันมีบอกไหมอะว่า คือยังไง คือแบบว่า อ๋อ อันนี้คือเด็กทานไม่ได้นะ เหมือนแบบว่ามีแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย ก็เด็กก็กินน้ำส้มไปละกันนะลูกนะ ส่วนแม่ก็กินแบบนี้ไป พ่อกินแบบนี้ไป เราอยากจะดูว่ามันมีอาหารที่แบบเราทานได้แบบแบบแยกเลยว่าเป็นแบบ lactose free อะไรอย่างเงี้ย นี่ไง อ่ะมันจะขึ้นอยู่นะคะ ว่าเป็นแบบ vegetarian safe lactose free อะไรอย่างงี้ แต่ราคาแบบถูกๆเลยอะ แต่ก็ช่างมันเถอะนะคะ ว่าอยู่ที่บ้านก็กินแบบนี้ ที่นี่ก็คึกคักคึกคืนเหมือนเดิมตามสูตรเลยนะ ต่อให้อากาศจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าคนก็ยังมากันนะคะเนี่ย เฮ้ย เริ่มมีความรู้สึกว่าแดดมันจะมาหรือเปล่า หรือว่าเราคิดไปเอง โอเค เราน่าจะคิดไปเองแหละ อาหารเรามาไวอยู่นะทุกคน เอ้ย ใช้ได้ แต่พนักงานก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้เหมือนเดิมเลยอะ เป็นอะไรวะ งง <laughs> มาเสิร์ฟแล้วจ้า อู้ โอ้ มายืนไอแบบนี้ก็โดนหักคะแนนนะคะ โดน โดน complain นะคะผม ไอแบบนี้ไม่ได้นะคะผม มายืนไอใส่เฉยเลย ฮัลโหล ลองทานดูลูกเป็นยังไงถูกปากหรือเปล่า โอ้โห พ่อเลือกให้อย่างดีเลยนะ เมนูเนี้ย อร่อย แล้วก็ทานง่ายเหมาะกับสำหรับเด็ก จริงๆแล้วมันก็มีบริเวณบาร์ให้นั่งนะคะ แต่ว่าเรามากับลูกชายก็เลยว่าไม่นั่งดีกว่า เพราะว่าเราดื่มอะไรลูกชายก็น่าจะดื่มไม่ได้ป่ะ เอ้ยแต่จริงๆมันก็มีเครื่องดื่มที่แบบว่าเหมาะสำหรับเด็กด้วยนะคะ นี่ไงมันก็จะเป็นเมนูแบบว่าเป็นจูซเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเป็นแบบน้ำผลไม้ชานมอะไรอย่างเงี้ยลูกเราทานได้ แต่ว่าคือเราก็ต้องสั่งทานให้เหมือนกันหมดนะคะ เพราะว่าเราสั่งเผื่อแบบกรุ๊ปของเราที่เรามาด้วยกันก็คือทานเหมือนกันหมดเลย มาเลยจ้ะป้าโชว์ฝีมือนิดนึงอยากรู้ว่าคล่องแคล่วเบอร์ไหน ถ้าเป็นแบบ คือร้านอาหารขึ้นชื่อห้าดาวเบอร์นี้ป้าต้องป้าต้องปังแล้วนะ แต่เรารู้สึกว่าอ่ะร้านอาหารคือแบบหรูๆเลยนะ แต่ว่าเมนูคือแบบธรรมดามากนะ พวกขนมวงขนมหวานไปแค่คุกกี้ธรรมดาคัพเค้กโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่เลิศนะคะ มันน่าจะอัปเกรดเมนูอาหารได้อะเออ คือแบบเท่าไหร่ก็ยอมจ่ายขอได้ของแบบว่าอร่อยๆมาทานอะไรอย่างงี้อุ๊ยตายแล้วดูเหมือนว่าลูกเราจะไม่สบายว่ะทุกคนเมื่อกี้เห็นจามนะคะเนื่องจากว่าอากาศอาจจะแบบเปลี่ยนแปลงบ่อยไงคือตรงบริเวณบ้านเรามันแบบแจ่มใสอากาศดีอบอุ่นนะแต่ว่ามาเมืองนี้มันค่อนข้างเย็นโอเคเรากลับบ้านดีกว่าเป็นห่วงลูก เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปนะคะ แล้วก็ให้ผ่านไปอีกวันหนึ่งก็เป็นวันพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะ แล้วค่อยจัดปาร์ตี้วันเกิดกัน เพราะว่าวันนี้มันเริ่มเย็นละ สี่โมงห้าโมงแล้วนะ จัดไม่ทันแล้ว เราจะจัดให้เป็นแบบว่าอากาศดีๆตอนเช้าอะไรอย่างนี้อะนะคะ กลับมาถึงบ้านเราก็จะให้คุณนาโอมิเตรียมอาหารไว้เลยนะ เพราะว่าเราจะไม่จ้างเชฟนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าคือทานอาหารได้แต่ lactose free นะคะ กลัวว่าเดี๋ยวเชฟจะทำอาหารมา แบบว่าเราทานไม่ได้แล้วเผลอทานไปมันอาจจะอันตรายได้ก็เลยเตรียมอาหารเองเลยนะคะ เชฟไม่ต้อง เราจะเตรียมเอาไว้สักประมาณ สามถึงสี่ เมนูก็พอนะคะ แล้วก็เค้กอีกหนึ่งก้อนสำหรับงานวันเกิดของลูกชายเราก็น่าจะพอแล้ว ส่วนลูกชายของเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะ เตรียมตัวสำหรับพร้อมเข้างานปาร์ตี้ในวันพรุ่งนี้ก็พอนะคะ เราจะ เฮ้ยแต่ว่า เราจะชวนเพื่อนๆของลูกเรามาได้หรือเปล่านะคะ บางคนเราอาจจะไม่ได้ทักทาย อุ๊ยตายละ แต่น่าจะต้องมีเด็กเข้ามาในงานนี้ด้วยนะ เพื่อที่ลูกของเราจะได้คุยด้วยได้ จะให้เชิญมาแต่แบบ โอ้โห เพื่อนพ่อเพื่อนแม่ลูกก็งงไปเลยสิคะ ว่าแบบเอ้ย งานใครกันแน่ งงไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเชิญแบบเด็กๆวัยเดียวกับลูกเรามาด้วย เอาละไงสวรรค์เป็นใจอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีแปลว่าเมืองนี้ส่วนใหญ่จะอากาศดีปะเนี่ยเอออากาศดีทุกวันไปเลย และตอนนี้คือ skill ของลูกชายของเราไม่ธรรมดานะคะทุกคนไม่เต็มแต่ก็เกือบเต็มทั้งหมดเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยคือมันโอเคแล้วอยู่ในจุดที่เราโอเคแล้วนะ เดี๋ยวเรามาทำการจัดปาร์ตี้อ่างานวันเกิดให้กับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเราดีกว่านะเอาล่าสุดเป็นไง skill เต็มไปอีกหนึ่ง skill นะจ๊ะทุกคนโซเชียลคือเต็มไปแล้ว คนจัดงานเราจะให้เป็นอ่าคุณนาโอมินะคะ เนื่องจากว่าคุณนาโอมิเคยคุยกับเพื่อนลูกแล้วหนึ่งคน คือถ้าให้คนอื่นจัดอะจะไม่รู้จักเด็กเลย โดยเฉพาะคุณพ่อนะคะ แล้วลูกเราจัดเองไม่ได้ไง เราต้องเป็นคนจัดนะคะ birthday party นั่นเองนะคะ จัดให้กับลูกชายของเรานะคะ น้องดีเจผู้น่ารัก เลื่องชื่อลือนาม เราก็จะเชิญเป็นแบบว่าญาติญาติอะไรอย่างนี้อาเชิญมาเห็นปะรู้จักเพื่อนของลูกอยู่หนึ่งคนนะคะ ยังดีที่รู้จักเออวันก่อนได้มาทักทายเพราะว่าเป็นเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ ก็เลยอ่ะก็ได้คุยกันบ้างแล้วก็คือเนี่ยรู้จักอยู่แค่เนี้ยเศร้าป้าชีวิต ก็ไม่เป็นไรนะเป็นแบบว่า เป็นงานเล็กๆ จัดกันแบบแค่คนสนิทสนิทอะไรอย่างนี้พอละ ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนรู้จักแค่นี้นะคะ ส่วนเชฟเราก็ไม่ต้องจ้างเพราะว่าเราเตรียมอาหารเอาไว้หมดแล้วนะคะ ส่วนบาร์ก็อาจ้างมาสักหนึ่งละกันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการ mix mix แบบเครื่องดื่มเพราะว่าเราทำไม่เป็นเลยนะคะ แล้วก็ entertain ไม่ต้องจ้ะเพราะว่าเรา entertain เองได้โอ้โหเป็นไง เก่งกล้าสามารถนะ location ก็คือไม่ต้องสืบนะคะ บ้านเรานี่แหละเหมาะที่จะจัดที่สุดแล้วทุกอย่างมีครบจบในที่เดียว อาหารก็จะเอาออกมาเสิร์ฟเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเออ ใครมือบอนตัดออกไป โอ้โหอุตส่าห์ทำพายมาซะอย่างดีนะคะไอ้ใครแอบกิน อย่าให้รู้นะ แล้วเจ้าของงานวันนี้แต่งตัวได้แบบว่าดูดีมากนะคะโหหล่อจังเลยลูกชายใครอะหน้าปลาบปลื้มใจจริงๆเลยเชียวเพื่อนลูกมันน้อยไปนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ลูกของเราเนี่ยทำการโทรชวนมาเพิ่มไม่เห็นเป็นไรเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นงานของลูกเราอยู่แล้วอยากจะเชิญใครก็ตามสบายเลยนะลูกประเด็นคือโต๊ะพอนั่งหรือเปล่านะคะเรียกแขกมาทานข้าวโอ้โหแล้วทำไมแบบพายมันไปก่อนทำไมไม่กินของข้าวก่อนของหวานนะคะงงมากโอ้โหของหวานกินก่อนเลยนี่เพื่อนลูกเรามาหลายคนด้วยนะอุ้ยตายแล้วคนนี้เด็กเรียนแน่นอนรู้เลยมาถึงนั่งทำการบ้านรู้สึกผิดที่ชวนมาเลยอะอ่าเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ลูกของเราก็คุยเล่นตามประสาเด็กๆไปนะคะแต่ว่าเราก็คือเป็นผู้ใหญ่จะต้องไปดูแลและเตรียมงานทั้งหลายแหล่นะแต่ว่าทำไมน้องคนนี้ฟันน่ากลัวจังเลยอะเฮ้ยอย่ามาเผลอกัดลูกเราเชียวนะฟันแหลมมากโอ้โหคุณพริกแกงติดนิสัยชอบทำความสะอาดนะคะมีน้ำใจจังเลยอะมาถูตะแกรงให้เราด้วยคือมันก็สะอาดแล้วอะแต่ว่าก็ยังถูไม่หยุดเข้าไปทานอาหารด้านในก็ได้นะแต่งตัวมาซะน่ารักเลยวันนี้ส่วนคุณพี่คนนี้เขาก็ตัวตึงทุกงานเลยนะมาทีไรแก้ผ้าทุกทีมันยังไงน่าจะเป็นคนขี้ร้อนนะคะเออก็โอเคเอาเอาที่สบายใจเลยแล้วกันแล้วแต่แขกเราเลยว่าจะอยากจะทำอะไรนะเพราะบ้านเราก็คือมีทั้งสระว่ายน้ำมีทั้งบาร์คือถ้าร้อนก็ลงน้ำแล้วก็ไปหาเครื่องดื่มได้เลยนะคะเค้กวันนี้หน้าตาดูดีมากเลยนะเราจะให้ลูกชายของเราเนี่ยทำการเป่าเทียนละเพราะว่าก็คือจุดประสงค์หลักของงานก็คือนี่เลยนะคะให้ลูกของเราเนี่ยเติบโตนะคะนี่แล้วเดี๋ยวค่อยไปจัดปาร์ตี้กันต่อนะเราทำสิ่งที่เราควรทำก่อนนี่เอาเลยจะได้ทานเค้กกันนะคะทุกคนนี่เอาเลยจ้าไปโตตรงนู้นนะคะอยากเห็นหน้าตาจังเลยอุตส่าห์แบบว่าแต่งให้ซะดีเลยนะคะเราก็จะให้เขาเป็นคนยังไงดีคือเรากำลังคิดอยู่นะคะว่าเราจะให้เขาเนี่ยโตไปทำอาชีพเกี่ยวกับการที่จะทำการแบบว่าฟาร์มหมาฟาร์มแมวแล้วเอาไปขายอาจจะไม่ได้เงินดีแต่ว่าจะหาทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนะมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำงานก็ต้องรักสัตว์เอาไว้ก่อนนะถึงจะทำงานอาชีพอะไรพวกนี้ได้เนาะแล้วก็จะต้องเป็นคนยังไงอีกดีก็ต้องรักสัตว์ <laughs> รักหมารักแมวมันสามารถเลือกรักทั้งสองอย่างได้เลยไหมอะงานอดิเรกในอนาคตเรายังไม่ทราบเลยนะว่าจะทำอะไรดีแต่เราคิดว่าพอเรามีน้องหมาน้องแมวเนี่ยเราอยากจะทำอะไรที่แบบเป็นอาชีพเสริมที่เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวด้วยเราอาจจะเป็นแบบช่างภาพนะคะซื้อกล้องราคาดีๆมาเลยนะแบบแพงๆแล้วก็ถ่ายรูปน้องหมาน้องแมวเพื่อทำการขายอะไรเงี้ยโอ้น่าจะดีน่าจะได้กำไรอีกทางหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้เราต้องเลือกก่อนว่าจะให้เขาเนี่ยชอบเกี่ยวกับอะไรดีนะคะคือว่าคนที่รักสัตว์เราก็ต้องเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีนะคะเออคิดเอาเองอู้ไหนลูกชายของเราเป็นไงอู้กล้ามแน่นอยู่นะคะแต่ว่า
Shibes.
อุ๊ยแล้วทำไมปานมันเปลี่ยนที่อะงงสุดๆโอ้โหต้องไปแต่งตัวกันใหม่อีกแล้วอะนะคะเนี่ย แล้วรักเรียนไม่ไหวคือโอ้โหทำการบ้านก่อนเลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้เขาทำการบ้านให้เสร็จก่อนละกันนะคะก็ค่อยไปแต่งตัวให้กับเขากันเพราะงานปาร์ตี้ของเราวันนี้ก็คือลุล่วงละ เดี๋ยวเรามาแต่งตัวให้กับลูกชายของเราในวัยวัยรุ่นกันดีกว่านะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงเพราะตอนเด็กๆคือหล่อมากนะเอาจริงเออเราก็ต้องแบบทำให้มันหล่ออยู่เหมือนเดิม เรารู้สึกว่ารอยปานเขาเปลี่ยนที่นะเราจะปรับให้มันไปอยู่ที่เดิมแบบนี้นะคะทุกคนตอนแรกมันอยู่ตรงนี้โอ้โหอยู่ดีโตมาปานเปลี่ยนที่เสย แล้วเราก็ต้องเลือก skin ที่มันสามารถ ใช้ร่วมกับปานของเขาได้ด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราหาแป๊บหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนอ่ะอันนี้สามารถใช้ได้นะพอเราใส่ skin ปุ๊บโอ้โหก็เริ่มดูดีขึ้นมานิดนึงละเรารู้สึกว่าเด็กๆเวลาโตขึ้นมาหน้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรสาเหตุคือนะคะคืองงมากคือหน้าตอนเด็กๆมันเป็นแบบนั้นแต่แต่พอโตมามันเป็นอีกแบบหนึ่งตลอดเลยซึ่ง หาสาเหตุไม่ได้นะคะ ตอนเด็กกับตอนโตมาไม่เห็นเหมือนกันเลยอะคือถ้าโตมาจากเบ้าหน้าเมื่อกี้ที่เราแต่งไปนะทุกคนคือมันจะหล่อมากเอาจริงๆคือดูเกาหลีเกาใจซึ่งเราก็อยากจะให้ลูกเราดูเกาหลีนะคะในตอนวัยเนี้ย หน้าตาก็จะต้องดูใจดีนิดนึงนะคนรักสัตว์ก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสหรือว่าไม่เกี่ยววะ แต่ก็เออรักสัตว์มันก็ต้องแบบว่ารักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเพราะคนรักสัตว์เป็นคนจิตใจดีก็น่าจะเป็นคนที่แบบบุคลิกดีดูอบอุ่นอะไรอย่างนี้นะคะในความคิดของเรา ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันอ่าหน้าดูเล็กๆแบบนี้เลยนะคะทรงผมเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนอีกนะคะเพราะทรงนี้เรารู้สึกเราเคยใช้ไปแล้วเราไม่อยากจะให้ซ้ำนะคะอาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึงหลังจากที่ทำการปรับปรับแก้ๆนะคะลูกชายของเราก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ดูเป็นแบบชายสมชายแต่ว่ายังเป็นชายที่ดูอบอุ่นนะคะโอเคเราก็มาที่ทรงผมกันต่อเลยดีกว่านะคะทรงผมนี่คือช่วยชีวิตได้เยอะมากไม่ว่าจะหญิงหรือว่าจะชายนะคะบอกได้เลยอ่าพอใส่ปุ๊บจะดูมีความเป็นแบบ ผู้ดีขึ้นมาเลยอะทุกคนดูหล่อดูแบบหืมแต่ว่าก็ต้องดูนะว่าทรงไหนจะเหมาะกับลูกชายเราที่สุดนะคะทุกคน ตัด skinhead เท่ๆไปเลยดีไหมแบบแหวกแนวนะคะไม่ค่อยมีใครทำ <laughs> ก็แหวกเกินบางทีโอ้โหคือแบบ เราว่าทรงนี้ดีนะคะแต่ว่าเราใช้บ่อยอยู่เหมือนกันอยากจะได้ทรงที่แบบไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้หาโหลดเพิ่มเลยนะคะเพราะว่ากลัวเดี๋ยวเครื่องจะรับไม่ไหวแค่นี้เครื่องก็วีดไม่รู้จะวีดยังไงแล้วนะคะอุ้ย โหทรงนี้ กล้าวใจอยู่นะคะทุกคนแต่ดูหน้าผากสูงไปนิดนึงป้าหรือเราควรจะปรับคิ้วให้มันสูงขึ้นไปอีกโอ้โหตอนนี้ก็สูงมากแล้วนะจริงๆคือจะหล่อมากนะ คือแบบเทคกลุ่มอะ อาจจะต้องทำการปรับสัดส่วนหน้านิดนึงนะคะทุกคนเออนี่เห็นป่ะให้หน้ามันสั้นลงไปอีกนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะได้ดูแบบหน้าไม่ยาวมากคือเมื่อกี้ดูหน้ายาวไปนิดนึงนะคะวิ ก็ได้อยู่นะทุกคนเออโอ้โหละมุนตุ่นเวอร์เดี๋ยวเราจะทำการถอด accessory แล้วก็เสื้อผ้าออกไปให้หมดเลยนะเพราะว่าเราจะเปลี่ยนแปลงสไตล์ทั้งหมด ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาทำการ makeup กันนะคะ ทุกคนเราก็จะเริ่มจากการแบบบล็อกตาก่อนเลยอ่ะมันก็จะทำให้หน้าของลูกชายของเราเนี่ยดูเปลี่ยนนะคะทุกคนนี่มันมีหลายแบบสไตล์ไป อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบเดียวกับที่น้องเลใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเราจะเลือกใช้เป็นอันนี้ละกัน แต่ว่าเราต้องเลือกสีให้มันเข้ากับสีผิวนิดนึงอ่าก็จะต้องมีความแบบเข้มนิดนึงบล็อกตาเข้มหน่อยนะคะ อันนี้ดูดุดันเกินไปไหมเนี่ย แอบกลัวว่าจะโป๊ะนะคะทุกคนเออเราต้องดูอันที่มันเป็นแบบว่าธรรมชาติเอาจริงๆก็แบบดั้งเดิมก็ดีนะคะเอาจริงก็ไม่ได้แย่เลย แต่อยากทำให้มันดูแบบชั้นตามันดูแบบ smooth ขึ้นเข้าใจปะเออชั้นตามันโป๊ะมากนะคะ ตอนแรกคือมันดูดีแหละแต่ว่ามันแปลกๆเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้ดูแบบ smooth smooth ขึ้นมานิดนึงอ่ะอันนี้ได้แล้วเราก็ปรับให้เป็นสีแบบธรรมชาตินิดนึงอ้าวชั้นตาก็จะหายไปแล้วนะคะแล้วก็ได้ความธรรมชาติเพิ่มมาอีกหนึ่งส่วนสีตานะเราก็จะปรับให้มันเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เพื่อความสมจริงสมจังใดๆเพราะคุณนาโอมิก็สีออกเข้มเลยนะคะ ตาสีเข้มเลยอ่าคุณเลก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นลูกชายของเราก็คือ ก็ต้องตาแบบออกดำๆหน่อยดำๆน้ำตาลน้ำตาลได้อยู่ แม่เจ้าเท่กุบเกิน คือแบบคุณเลเขาหน้าตาเวลาแต่งออกมาแล้วมันจะดู bad boy ใช่ปะลูกก็ต้องได้ความ bad boy มานิดนึงแต่ก็ยังดูเป็น bad boy ที่อบอุ่น โอ้โห เจียโอ้โห คือแบบพร้อมที่จะแต่งตัวละ เอาจริงก็แอบงงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาของนางก็คือไม่เคยได้เลี้ยงสัตว์เลย แต่ว่าโตมาเป็นคนรักสัตว์เลี้ยงสัตว์ทำฟาร์มมงฟาร์มหมาฟาร์มแมวได้ไงก็ไม่รู้ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการดูจาก YouTube แล้วอยากจะมีความฝันเล็กๆในการอยากจะเลี้ยงสัตว์แล้วก็ฟาร์มสัตว์ละกัน เพราะตั้งแต่อยู่บ้านนี้มาไม่เคยได้เลี้ยงอะไรเลยนะคะ แต่ว่าโตมาคืออยากจะทำฟาร์มหมาฟาร์มแมวเฉย แต่ก็มันเป็นความฝันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือย่อมได้ ชุดลำลองของเราก็จะมีทั้งหมดสามลุคด้วยกันนะ ในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติม แต่ว่าตอนนี้นะคะเดิมๆก็จะมีทั้งหมดสามลุคที่เราจะใช้กันในชีวิตประจำวัน เอ้า ก็ไม่เข้าใจอีกแล้วนะคะ ทุกคนไม่พ้นดูดีมาก ตั้งแต่วัยนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะ เพราะการเติบโตของเขาเนี่ยมันก็จะหน้าตาแบบเดิมๆแหละ ไม่ค่อยเปลี่ยนแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงวัยตั้งแต่เด็กจนมาถึงวัยรุ่นเนี่ยคือแบบเปลี่ยนกี่ครั้งแล้ว เปลี่ยนบ่อย เปลี่ยนเก่ง ลุคทั้งหมดที่เราได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีความแบบเกาหลีเกาหลีนิดนึงนะคะ ดูสบายๆแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ ประมาณนี้อ่าถือว่าได้อยู่นะคะ ทุกคนเราโอเคแล้วเราก็จะกลับเข้าไปในโหมดเล่นกันต่อ โอ้โห คือแบบว่าตาแตกมาก มีความแบบว่าในแบบในเอยในใจอะทุกคน โอ้โห taste ดี เราคิดว่า อี พี หน้าก็จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากที่เราใช้ชีวิตเป็นวัยรุ่น high school นะคะ แล้วเราก็จะย้ายเขาไปอยู่ในพื้นที่สักที่หนึ่งที่เราต้องการจะใช้ชีวิตต่อไปนะคะ แล้วเราก็จะทำการจบซีซั่นนี้เอาไว้ที่ อี พี หน้าละกันนะคะ เพราะเราไม่อยากจะรีบร้อนมาก เพราะว่าคือแบบเด็กมันกำลังโตจะให้แบบทีเดียวปึ๊บปับแล้วออกไปใช้ชีวิตเลยก็ยังไงอยู่นะ แต่จริงๆแล้ววัยเนี้ยก็สามารถออกไปใช้ชีวิตแบบหางงหาเงินแล้วก็เรียนไปด้วยได้นะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบมันก็จะต้องใช้เวลาในการไปโรงเรียนไง เราอยากจะให้เขาเนี่ยว่างๆเลยนะ แล้วทุ่มเทในการที่แบบว่าเลี้ยงทรงเลี้ยงสัตว์ฟาร์มทรงฟาร์มสัตว์อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งเราก็จะเริ่มจากการที่เราเนี่ยต้องไป ตามหาน้องหมาน้องแมวจรจัดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมาอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ยากหรอกเพราะว่ามีเยอะแยะมากมาย สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็เล่นกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ได้ทำการให้น้องได้เรียนฝึก skill นะคะ ได้เจอเพื่อนๆ อ่า แล้วก็ได้จัดงานปาร์ตี้วันเกิดได้ไปเที่ยวนะ ก็รู้สึกว่าน่าจะ happy ดีแล้วแหละ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เหมือนเดิมใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะมาคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันก็ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ อี พี หน้าเป็น อี พี สุดท้ายนะคะฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย